สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเล่นเกม The Missing Dead นะครับ เป็นเกมใหม่ของ Gang Generation นั่นเอง วันนี้เราลองจะมาลองลองมาเล่นกันดูนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง The Missing Dead นะครับ ก็เป็นเกมที่ทุกคนนะ อาจจะไม่อยากเล่นก็ได้ แต่ขอให้ไปโหลดได้นะครับที่ Facebook Facebook ของของ The Gang Generation นะครับ คือมันมีตัวดาวน์โหลดอยู่ครับ ก็ไปโหลดกันได้ครับ เป็น demo นั่นเอง อันนี้ผมก็เล่น demo นะ ลองมาเล่น demo ดูสิ New โอเค เรื่องมันเกิดขึ้นในขั้นตอนที่ฉันน่าเบื่อ แต่ฉันไม่รู้เลยว่ามันที่ให้ฉันเฮียมันน่าเบื่อ โทรหาเพื่อนดีกว่าไหม ดูดูดูตามสารภาพนะครับ วิทำไมภาคนี้เล่นเร็วขึ้นวะ อ๋อ เป็นภาคแรกลืม เป็นเกมแรกด้วย เจอหีบหนึ่งดอก โอเค อุ้ย ทำไมตอน ตอนนั้นทำไม อันนี้วะ อัดเกมอื่นทำไมมันช้าจังวะ เกมนี้ไม่ช้า เราไปล่าท้าผีกันไหม น่าจะไปล่านะ เพราะว่า ดูจากเกม ดูให้ทันนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วมันก็งงครับ มามึงช้าจังวะ อีเหี้ยบู มึงเมื่อไหร่จะพูด <laughs> ดู แรก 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 จริงเหรอ ว่าจะขึ้น ดูดู ดูดูดูจริงเหรอ ใช่สิ ฉันว่า อย่าขี้กลัวไปหน่อยนะ เราเราเคยจะเห็นผีกันเลย ฉันก็ไม่เคยเจอผีเลย มันอาจไม่น่ากลัวก็ได้ ใครจะ เอ่อ ใครจะไปกับฉันบ้าง อ๋อ ยกเว้นผู้ชวนไป แน่ใจจริง แน่ใจสิ ก็ได้ แล้วเราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ไปป่า ไป ไม่ไป ไม่ไปป่าชัย ชนะไม่ยินว่าผู้หญิงผูกคอตายนี้ด้วย หืม นี่งั้นคืนนี้ไปป่าช้ากัน ไม่นะ เมจิกได้ยินเสียงเหมือนกันน่ากลัวมาก งั้น เราก็ยัง อยากไป จริงไหม ไปกันเลยแหละ ไปก็ได้ ใครครับ ฉันออกไปดูข้างนอกก่อนนะ ระวังตัวด้วยนะ ก็กำลังจะออกไปข้างนอก ต้องไปเอากุญแจอีก ต้องไปเอากุญแจอีก เจอกุญแจหนึ่งดอกดอกของประตูบ้าน หืมหืมกว่ามึงจะเดินกว่ามึงจะเดิน มึงเดินเร็วๆตอนนี้ มึงเดินเร็วๆ โอเค คราวนี้แหละ ออกมานอกกันเถอะ ใครครับ ไม่มีนี่นะ เฮียบูเลตแนนซี่เป็นไร เลยนะ นายว่าโจรมาฆ่านายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรอก คนอื่นแหละ เขาไปกันหมดแล้ว งั้นไปแล้วนะ พรุ่งนี้ไปป่าช้ากลาง เดี๋ยวสิ เรามาคุยอะไรกันก่อนแนนซี่ นี่นะ ก็ game over นั่นเอง เราจะได้เห็นเป็นฉากอย่างนี้นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับไปแนะนำเกมนี้ ก็ ไปโหลดกันได้เลยที่ ที่ ที่อะไรนะครับ ที่ Facebook นั่นเอง Facebook นั่นเองนะคะ Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เปิดขึ้นนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กรุณากด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย